พยัคฆ์อีสานหนึ่งพยัคฆ์อีสานแล้วก็เพชรสุวรรณเพชรสุวรรณแต่เชือกเขียวเอาเริ่มแผ่วแล้วลอยแล้วลอยแล้วคอยาวเดียวแล้วบาดดีเอาอาจี้มาจี้มาว่าอะไรพยัคฆ์อีสานหนึ่งพยัคฆ์อีสานนับเข้ามาเนี่ยจี้มาจี้มาว่าอะไรจี้มาพยัคฆ์อีสานนับไปคอคอคอพยัคฆ์อีสานพยัคฆ์อีสานว่าอะไรเพชรสุวรรณเพชรสุวรรณยังได้เปรียบอยู่ยังได้เปรียบอยู่ว่าหนึ่งว่าหนึ่งเร่งเร่งอย่าเบิดอย่าเบิดอย่าเบิด ห้ามเบิดเออเอาลื่นแล้วลื่นแล้วจี้เข้ามาจี้เข้ามาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไล่บ่ทันเออ ไปไปกินที่สั่งมานี่จะมาแห้งดีแท้นี่ เออเอารอผลการตัดสินเป็นทางการ
เจ้าพ่อน้องเดินตัวนี้มาต้องร้อยเอ็ดผมพี่น้อง เออน้องจะไหนจะน้องเป็นเดิน
ครับผลการตัดสินเรือในเที่ยวที่ห้านะครับ เรือที่เข้าที่หนึ่ง เรือเพชรสุวรรณจากวัดสว่างสุวรรณาราม ที่สอง พยัคฆ์อีสาน จากบ้านหนองญาติ ที่สาม เทพเนรมิตจากบ้านดอนนาหง ที่สี่เจ้าพ่อน้องเดินจากร้อยเอ็ดครับ สี่ลำเข้าไปหมดแล้วครับ
ครับฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งเข้าอันดับที่หนึ่งได้แก่เรือ เพชรสุวรรณครับ อันดับที่สองพยัคฆ์อีสานหนึ่งอันดับที่สามเทพเนรมิต อันดับที่สี่เจ้าพ่อหนองเดินจากจังหวัดร้อยเอ็ด เล่าอ้อยเดิมพันหอยว่า มาขวงมาไก่แค่ขี้ไล่ปณีแค่ขี้มาไอ้ปีสั่งเออ ถ้าตัวอ้อยเดิมพันแม่บอก งวดหนาของที่แท้เด็ดเลย อันนี้ว่าพระเอกคนนี้ เออเอา ร้อยเอ็ดนี่ขามพ้นท้องมากเลยขามบัวขาวขามคำชยีมาก เออเอาผมเป็นอย่างเราไอ้เดิมพันหัวจักโยมากบัวมากไก่ไปนี่ แค่ตุ๊ก ที่ซีทุกรอบคอยที่หัวขวัญเย้าอยู่หรอก เออ เออ บอกว่าไก่เนาะมาไก่แล้วมันคือเก่งเลยเออ อ้าวพอเป็นอย่างพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องทางร้อยเอ็ดเฮา มาเป็นเจ้าภาพเจ้าสถานนำกันนำเรือมาทำการแข่งขันผู้ข่าวบอกไปเมื่อกี้นี่บ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้มีเจตนาอย่างอื่นบอกเพื่อความสนุกสนานซื่อๆขอบคุณขอบคุณหลายๆแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของกีฬา มีน้ำใจมาซอยกันจะนี่เป็นพระคุณยังล้นเหลือแล้วล่ะ แค่ทางร้อยเอ็ดอยากให้พี่น้องน้องญาติซอยอย่างบอกมาเออ อยากได้ปลาทั้งผีไปขายก็มาเอาเออใครก็หลายเลยนครพนมเฮาเนาะ เออเอามาเป็นพี่เป็นน้องงามกันครับ ลุงยุ่นลุงยุ่นบอกว่าปีนี้บกเปลืองบกเปลืองคือพูดเราอ่ะผู้ใดผู้ใดเตรียมคือพูดมาขายลูกแล้วปีนี้ เพิ่นมาหนองญาตินี่ทวงเพิ่นว่าขี้ตมมีกูปีมาหน่อยสร้างเกิดพูดมาปีกายนี่ว่าจะว่าขายปีนี้พอได้ขายแล้ว อ้าว
ลงทุนสูงลงทุนสูงครับเพราะว่า แค่เรื่องลงยาตลอดมาเลยสามปีสี่ปีที่ผมเห็นมาเลยเปียกตลอด
เปียกตลอดฝนตกลิ้นตลอดดีเดชั่นหรือว่าพายุที่เขามา
ตลอด
หกสี่นะครับ สำหรับได้เที่ยวต่อไปนี่กับหกสี่นะครับได้เที่ยวที่หก ล่องน้ำที่หนึ่งเพชรบัวขาวล่องน้ำที่สองเทพตะเคียนทองล่องน้ำที่สามเจ้านาวาหนึ่งล่องน้ำที่สี่เจ้าแม่สบายทอง ครับลูกเรือเชียร์กันมาได้รับแฟนเรือ
บริเวณกองอำนวยการด้านหลังนะครับ